สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมพี่พลายวันชัยนะครับ ก็พี่พลายวันชัยนะครับ ก็จับฉลากไม่ได้เข้าโครงการนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มนะครับ เริ่มสร้างบ้านให้พี่วันชัยแล้วนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พลายวันชัยตกงานมาจากพัทยานะครับ ตกงานมาจากพัทยา ก็หวังว่าจะได้เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะครับ ก็จับฉลากไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ปีนี้ก็สู้ๆ กันไปก่อนนะครับ มีข้างในสู้ก็สู้กันไปก่อนเนาะครับ ก็จะสร้างบ้านให้พี่วันชัยอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ จะได้มีร่มอยู่นะครับ จะได้หลบแดดหลบฝนนะครับ อันนี้พี่ควาญนะครับ ก็มาเยี่ยมมาชมนะครับ ผมก็เลยมาชมมาเยี่ยมพี่วันชัยนะครับ ก็เป็นญาติๆ กันนะครับ พี่ลูกน้องกันเนาะครับ ชัยก็มาอยู่บ้านนะครับ ก็ตากแดดตากฝนนะครับ ก็แม่ควาญนะครับ ก็พยายามนะครับ เอาถังน้ำไปให้เล่นนะครับ ชัยจะได้ไม่ร้อนนะครับ เปิดน้ำให้เล่นก่อนนะครับ ช่วงนี้ สร้างบ้านนะครับ จะสร้างบ้านให้พี่วันชัยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่วันชัยด้วย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องกวนมะอาเจียงด้วยนะครับ คนละไลค์คนละแชร์เนาะครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ก็จะได้มีแรงครับ ไปติดตามนะครับ ช้างของเรานะครับ ก็ตกงานมาด้วยกันนะครับ พี่ควาญก็ตกงานมาจากพัทยานะครับ อ่ะ ก็มาหาพี่วันชัยนะครับ วันนี้ก็มาช่วยรื้อหลังคานะครับ หลังคาเก่าออกมาทำหลังคาให้พี่วันชัยใหม่นะครับ ก็ฝากพ่อพระแม่พระใจบุญทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องกวยมังอาเจียงด้วยนะครับ เราจะมาติดตามครับ จะหาความน่ารัก ความแสนรู้ของช้างให้ชมเรื่อยๆ นะครับ ก็สวัสดีครับ